ครับ วันนี้มาดูงาน ข้างใน งานเร่งงานเร่ง ครับ งานเร่งมากเลย นี่ ช่างบีก็เร่งเอา อันนี้ก็รอบคัน นี่ก็อะไรชิ้นส่วน ครับ พ่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็งาน รอบคัน เต็มหมดเลย เอาเลไปไหนข้างเลไปไหน นี่ก็รอ งานรอบคันงานรอบ คันหมดเลย นี่ก็รอบคัน นี่ก็พ่นแล้ว นี่ก็พ่นเสร็จแล้วหลังคา ลงพื้นไปแล้ว ครับ ลงพื้นไปแล้ว ปั๊มเป็นไรบ้างน่ะ เรื่องงาน เต็มเลย ถ่ายช่าง ดีกว่า เป็นยังไง
เสร็จแล้วครับเนี่ย
ว่า
มือพ่นได้แล้วครับ
อ๋อ อันนี้คัดน้ำป่ะ
ลูก ลูกขึ้นครับ
อ๋อลูกพื้นอืม
เริ่มปัดสุดท้ายครับ
อ่า ช่างกำลังลูบพื้น ครับ <coughs> เศร้าหรอวะเรา
เข้าเลยครับ
บ่
กินยุ่งมือแรงหมดครับ
บ่
กัดหนึ่งกินลายไปเลย
อืม
แซ่บ
<laughs> เดี๋ยวไปกินหลายมันเมื่อยเจ้าของเนี่ย
ครับแม่นเลย
เวลามาเห็นงานกับลองแรงลองแรงตัวนี้ ขันกินกินไว้ยังมันดูดกับใครอยู่ เหมือนปะ ถ้ากินบ่บ้านอยู่โอ้ยงงแงงงงแงง แต่ก่อนนี่อยู่โรงงานนี่ ห่วยจะได้ลางานนะทำทาเจ็บท้องไปแล้ว เมาเนาะเมาค้างเนาะ <laughs> บ่ไหว อืม โอ้เจ็บท้องนี่หมดแล้วกินได้ได้ เมาค้าง สวัยสวัยนะ
ครับ
อืม สวัยเหล้าสวัยเหล้ากินเยอะไม่ดีอันนี้ก็รอบคันนะครับ ไปดูรอบคัน แต่งานรอบคัน งานก็จะเยอะ หน่อยนะครับ งาน ฝั่งนู้นก็จะเป็นงานประกอบ นี่ก็ บังโคลน หน้า ครับ คนบังโคลนหน้า อันนี้กำลังขัด ขัดลงเงา เอาขัด เงาไหมเนี่ย ฮะ เงาไหม เงาไหม อ่า เงาไหมเงาเงาไหมเงา แฮก เงาไหม อืม อ่าขัดเงาเงา อืม อันนี้ก็ทำสี ทำพื้น ขัดน้ำลูบน้ำอยู่ อันนี้ก็จะเป็นกระจกอะไรครับนี่มาเปลี่ยน ของรถ ที่ทนมากระจกแตกครับเราก็เปลี่ยนให้ เป็นกระจก นะครับ ประกันในเครือ นะครับ กันในเครือของ อู่ครับ จะเป็น ชิ้นส่วนอะไร ต่างที่เราเอามา ครับจะพามาดู ฝั่งทาง เป็นอะไร ชิ้นส่วน ครับ อืม อะไรจะเยอะไปหมดเลยไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแล้วนะครับเต็มเลยไม่ได้อะไร อ๋อช่างหน่อยกำลังเคาะเคาะ กำลังเคาะกำลังเคาะ ฝั่งนี้ก็จะเคาะเหมือนกันเคาะเหมือนกัน อันนี้ก็เคาะเหมือนกัน เคาะโดยช่างวัด ช่างวัดเคาะเคาะอย่างเดียว มันได้แท้มันเหลือขาขามันตัว มันเหลืออยู่สองอันบ่แผ่นสองแผ่น เอาไปขันน็อตบ่ขันน็อตปุ๊บอะเฮ็ดขายึดเลย ที่เขาตัดออกมันตัดขาซื้อ
ขาย
เออขาขาแคบอ่ะ
ง่าย
เออ อันเก่ามันน่ะที่เจ้าของเก็บไว้มันเป็นเป็นน็อตจับจับข้างๆไหม อืม
ก็ขายตีใส่แม่ก็ได้ตัว
จับ แล้วมันต้องตีพับขาใช่แล้วก็เชื่อมข้างล่างคือเขาเชื่อมเป็นขา
ฝังน็อตก็ได้
เพราะว่ามัน มันมันมีน็อตจับอยู่สิไหมมองข้างมันไหม
เออ
แล้วก็มาจับตรงนี้ แล้วก็ ยึดแค่แค่มองไอ้มุมเดียวอะ
ว่าไงเฮ็ดเฮ็ดเป็น
ขาขาเป็นตัวซี่นะ
สองข้าง
เออเป็นเป็นตัวซี่อ่ะ
ตัวนี้มีอยู่แล้ว
อ่าตัวซี่แล้วก็เชื่อมใช่
เชื่อมก็ได้นะไปฝังน็อตก็ได้เอาแบบว่าพอได้
เพราะว่าอันอันที่เก็บไว้สองแผ่นน่ะมันมันเป็นน็อตยึด ยึดทางไหมทางแคป
จะฝังหรือว่าจะ เจาะ
บอกก็เชื่อมเลยเชื่อมเชื่อมขาติดกับพื้นเลย
โหลด
อืม เพราะว่าอันเก่ามันยึดกับคางเลยนะคางแคปอ่ะมันเป็นน็อตอยู่เจ้าของเรือเขาบอกเอ้า มันเป็นน็อตตัวนี้ไหม ไมแต่ได้ขาเชื่อมขาขึ้นซื่อ สองข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย อ่า วันนี้คลิปนี้ ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับ ครับคลิปหน้าเจอกันครับเดี๋ยวจะถ่าย งานตั้งให้ดูครับ ครับ